والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال: وأما دليل جواز وقوع الأعراض البشرية بهم. สำหรับ หลักฐานหลักฐานของซิฟัตยาอิสสำหรับรอซูลอะไร ซิฟัตยาอิสสำหรับรอซูลคือ ยาวาซูวุกูอิลอาราดีอัลบะชาริยะตีบิฮิม ก็เรียกว่าคุณลักษณะ ของมนุษย์ ตัวต่อไปแบบนั้น รอซูลก็มีได้เหมือนกันอนุญาตให้มีได้เหมือนกันแบบนั้น แต่ปันมา หลักฐาน อัมอัมมาดาลีลูจาวาซิลจาวาซีวุกูอิลอาราดีอัลบะชาริยะตีบิฮิมบิฮิมคือบิรุซูลี หลักฐาน อนุญาตให้เกิด หรือว่ามี คุณลักษณะ ของมนุษย์ กับบรรดารอซูลนะ คุณลักษณะตัวต่อไปของมนุษย์ให้เกิดขึ้นกับบรรดารอซูลนะ บิฮิมคือบิรุซูลีตาลกเตวุกูอีนะวุกูอีอัลอาราดีอัลบะชาริยะตีบิฮิม ขบาของดาลีลูอันนะฮุมแท้จริงแล้วพวกเขาอันนะฮุมอันนัรุซูละ แท้จริงแล้วบรรดารอซูลนั้น ลายาซาลูนยะตะรักกูนาฟิลมาราติบีอัลอาลียะติ พวกเขายังคง ได้รับการเลื่อนขั้น พวกเขายังคงได้รับการเลื่อนขั้น ฟิลมารอติบีอัลอาลียะห์ในระดับขั้นที่ว่าสูง คือบรรดารอซูลในมัรตะบะห์ตำแหน่งอ่าคือสูง แต่ว่ายังคงได้รับการเลื่อนก็เรียกว่ายกระดับเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ไปนะอ่าเลื่อนตำแหน่งกัน อ่า ได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะอ่ามัรตะบะห์ก็เรียกว่าระดับของรอซูลตำแหน่งของรอซูลนี่สูง ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยไปนะ วะวุกูอุลอัมรอดีบิฮิมมาซาลันดังนั้น อัมรอดีนะ เกิดการเจ็บป่วยกับบรรดารอซูลนั้น อันก็เรียกว่า ลักษณะทั่วตัวไปลักษณะปกติของมนุษย์ก็เรียกว่าอารอบอัลบาชารียะห์มนุษย์นี่มีป่วยมีกินมีดื่มมีป่วยมีอะไรแบบนั้นมีไม่บายมีเจ็บมีไข้มีเป็นหวัดมีเป็นนู่นเป็นนี่นั่นคือลักษณะของมนุษย์ทั่วไปรอซูลก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาวะวุกูอุลอัมรอดบิฮิมดังนั้น มีการไม่สบายมีการป่วยเกิดขึ้นกับบรรดารอซูลนั้นวุกูอุลอัมรอดีบิฮิมบิฮิมคือบิรรุซูลีมาซาลันไกไออุมัสซิลูละกะมาซาลันอัมรอดนี่เขาเรียกว่ามีการป่วยนี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งแต่ว่ามุซันนับยกมาอ่าทำไมรอซูลนั้นป่วยการป่วยนั้นเกิดขึ้นกับบรรดารอซูลนั้นอันนี้คือเป็นตัวอย่างหนึ่งอ่าของอัลอาราดอัลบะชารียะห์ ซิยาดะตุนฟีมัรตะบิฮิมอัลอาลียะห์ อ่าเป็นการเพิ่มตำแหน่งหรือว่าระดับที่สูงส่งของพวกเขา อ่าทำไม ป่วยนี่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ระดับนั้นอ่าตำแหน่งนั้นมัรตะบะห์นั้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปนะ อ่า วะลิอัจลีอายุตะซัลลายะอายุตะซัลลายะบิฮิมฆอยรุฮุมอ่าและอาตับเปตซิยาซิยาดะตุนคือไอลีซิยาดะตีลีซิยาดะตินฟีมารอดีฮิมอัลอาลียะ ก็เรียกว่า ซิยาดะตุนนะเมื่อกับข้างหลังในชะรอก็จะบอกละอัลลาฮูตะวะฮะมาอันนะฮูกอลากอบลูลีซิยาดะตินอ่าซิยาดะตุนคือลีซิยาดะตินถึงตรงนี้ก็วะลีอัจลีอาตับเปตลีซิยาดะตินนั่นแหละอ่าแบบนั้น การไม่บายการไม่สบายนั้นเกิดขึ้นกับบรรดารอซูล เพื่อที่จะทำให้ระดับหรือว่าตำแหน่งของพวกเขานั้นสูงขึ้นอ่าแบบนั้นเอาไม่แบบนั้นเอาไม่เพื่อที่จะให้ตำแหน่งของพวกเขาลำดับระดับอ่าก็เรียกว่าระดับของพวกเขาตำแหน่งของพวกเขานั้นสูงขึ้นและเพื่อที่จะวะลิอัจลีวะลิอัจลีอายุตะซัลลายาบิฮิมฆอยรุฮุมบิฮิมคือบิรรุซูลีฆอยรุฮุมฆอยรุรุซูลีเป็นนายฟาอิลกับยุตะซัลลาเพื่อที่จะปลอบใจ คนอื่นนั้นฆอยรุฮุมคือฆอยรุรุซูลีอื่นจากบรรดารอซูลนั้นบิฮิมบิรุซูลี กับพวกเขา อ่าก็เรียกว่า ปลอบใจคนอื่นนี่ขนาดบรรดารอซูลนี่ใช่ไหมอ่าบรรดารอซูลนี่มีการเจ็บมีการป่วยเราคนธรรมดารอซูลมะซูมปนันรอซูลมะซูมใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาอ่า มะซูมไม่มีความผิดอัลลอฮฺตะอาลาให้ให้ป่วยให้ไม่บายอยู่เลยซึ่งเราคน อ่าเราคนปกติธรรมดามีความผิดอ่ามีความผิดพลาดถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้ป่วยอัลลอฮฺตะอาลาให้ไม่บายอ่านั่นคือการป่วยกันไม่บายอ่าใช่ไหมอันคือเพื่อที่จะนำมาปลอบใจกับคนอื่นเพื่อที่จะนำมาปลอบใจคนอื่นไปนะอ่ารอซูลไม่มีความผิดอ่าอัลลอฮ์ให้อย่างป่วยเลย ใช่ไหมอ่าอัลลอฮ์ให้ป่วยเลยไปนะถึงเรานี่อ่าใช่ไหมคนเดียวมีความผิด อ่าคนเดียวมีบาปอ่าถึงอัลลอฮ์ตะอาลาให้ป่วยมั่งอ่าก็ไม่ดีใช่ไหมอัลลอฮ์ตะอาลาได้ลบล้างความผิดอัลลอฮ์ตะอาลาได้อภัยโทษให้ความผิดที่ว่าเกิดขึ้นไปนะอ่านั่นลีไอลีอัจลีอายุตะซัลละเพื่อที่จะปลอบใจไกรุฮุมนะเอินจากบรรดารอซูลนั้นด้วยกับพวกเขาบิฮิมคือบิรรุซุลคือเอารอซูลนั้นอ่า ที่เกิดขึ้นกับรอซูลนั้นพาไปปลอบใจคนอื่นอ่าคนอื่นอ่าคนธรรมดาพวกเราเป็นนี่ใช่ไหมที่ไม่บายนะอ่าบางคนโตไม่บายเป็นนี่ใช่ไหมปะนะนะ ถ้ามาเล่รอซูลนะขนาดรอซูลอ่ามาคนที่เป็นรอซูลคนที่เป็นนบีคนที่เป็นรอซูลอ่าอัลลอฮ์ไม่บายเลยปะนั้นอ่านะคือเราคนธรรมดาอ่าจะมามีความผิดมีบาปมีนูอ่าอัลลอฮ์ตะอาลาอภัยให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้ป่วยคืออัลลอฮ์ตะอาลาอภัยโทษให้อัลลอฮ์ตะอาลาอภัยความผิดให้ปะนั้น วะยะริฟุลอากิลุอันนัดดุนยาไลซัดดารญะซาอินลิอะฮบาบิฮิ คนที่มีสติปัญญานั้นอันยะริฟุลอากิลุคนที่มีสติปัญญานั้นรู้ว่า อันนัดดุนยาแท้จริงแล้วดุนยานั้น อ่าทำไมไม่บายมั่งป่วยมั่งเป็นปนูมั่งเป็นปนีมั่งอ่าลำบากปานนั้นมั่งลำบากปานนี้มั่งอ่านั่น คนมีสติปัญญาคนอีมานนั้นคนมีสติปัญญานั้นเขารู้ว่าอันนัดดุนยาวะดุนยานั้นไลซัดดารญะซาอินไม่ใช่สถานที่แห่งการตอบแทนลีอะฮบาบิฮิลีอะฮบาบิลละสำหรับคนรักของอัลลอฮฺตะอาลา ว่านั้นไม่บายไม่ปือไม่ลำบากไม่ปือไม่มีนูไม่ปือไม่มีนี่ไม่ปือ อ่าใช่ไหมอ่าเพราะอะไรเพราะว่าดุนยานี้ไม่ใช่สถานที่ของการตอบแทนที่อ่าโลกหน้าดูอาคิเราะห์ดูอ่าการตอบแทนแบบนี้อ่าอย่าไปเลยคนเตบายอ่าไม่ใช่เพราะนั้นอ่าอย่าว่าเราอยากแต่ว่านั่นไม่เราทำความดีนี่อ่าทำไม อีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาทำคนเดียวว่าอีมานเลยอ่าคนรักของอัลลอฮฺตะอาลาอ่าคนเดียวว่าอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาบรรดารอซูลประวัติอะไรก่อนๆนั้นอ่าลำบากอ่านบีลำบากนบีก่อนๆลำบากอ่าปันโนปันนี่อันนั้นคือเราสามารถคนที่มีสติปัญญานั้นอ่าคนที่ว่าใช้ความคิดมีความคิดนั้นเขาคิดตรงนั้นว่าดุนยานี้ไม่ใช่ว่าสถานที่แห่งการตอบแทนสำหรับคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักอ่าสำหรับคนที่ว่าอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาที่อาคิเราะห์ดูอ่า ลามาอาซา อิดเพราะว่าอะไรอิด อย่าไปยุ่งใจปะนั้นนะไม่ไหวลำบากปะนั้นมาอ่าบางคนเครียดมันไปลำบาก อ่า ลำบากปะหนูลำบากปะนี่เดี๋ยวเป็นไอ้นั้นเดี๋ยวเป็นไอ้นี่ไม่อ่าทำไม อ่า ไม่ทำเลยความดีอ่าไม่ทำเลยอิบาดะห์ไม่ทำเลยสิ่งนั้นอ่าบางคนต่อไปไม่อันคือดุนยานี่ไม่ใช่สถานที่แห่งการตอบแทนอาคิเราะห์ดูสถานที่แห่งการตอบแทนปะนั้นอ่าถ้าหากว่าดุนยานี่คือการตอบแทนคนรักของอัลลอฮฺตะอาลาบรรดานบีบรรดารอซูลอาซอฮาบะห์คือบายทั้งหมดเลยไม่อ่าคือดุนยานี่ไม่ใช่สถานที่แห่งการตอบแทนลำบากไม่ผือทำไมอ่า ไม่มีกินไม่ผือหาพันโนพันนี่ไม่ผืออะไรก็ตามที่ประสบคือไม่ผือทั้งสิ้นอิดเราคานัตดารจาซาอินนะถ้าหากว่าเราคานัตไอคานัติดุนยาถ้าหากว่าดุนยานี้เป็นสถานที่เป็นบ้านเป็นสถานที่แห่งการตอบแทนจริงๆนั้นอิดเราทำไมถ้าหากว่าเพราะว่า อ่าถ้าหากว่าดุนยาเราคานัตคือเราคานัติดุนยาถ้าหากว่าดุนยานี้ดารจาซาอิลลิอะฮบาบิฮิเป็นบ้านหรือว่าเป็นสถานที่แห่งการตอบแทนสำหรับคนรักของอัลลอฮฺตะอาลาจริงๆลามาอัซาบะฮุมชัยอุนมินตะกัดดารอติฮาแน่นอน จาวบนะจาวบเราลามามานาฟีนะแน่นอน จะไม่ประสบกับพวกเขาฮุมนะลบไปแต่อะฮบาบอะฮบาบะฮุมเออคนรักของอัลลอฮฺตะอาลานะบรรดารอซูลอ่าบรรดาวะลีวะลีของอัลลอฮฺตะอาลาชัยอุนสักสิ่งหนึ่งเลย ไม่มีสักสิ่งหนึ่งเลยจะประสบกับพวกเราจะเกิดขึ้นกับพวกเรา อะไรบ้างมินตากัดดูรอติฮาจากก็เรียกว่าเคราะห์ร้ายในการจากเคราะห์ร้ายเคราะห์ร้ายบนโลกดุนยานี่บนหน้าบนหน้าดุนยานี่ตากัดดารอติฮาตากัดดารอติดุนยา อ่าถ้าหากว่าดุนยาเป็นสถานที่แห่งการตอบแทนจริงๆอ่าคนรักของอัลลอฮฺตะอาลาบรรดารอซูลก่อนๆบรรดานบีก่อนๆจะไม่ลำบาก จะไม่จะไม่ประสบกับอะไรจะไม่ลำบากปะนั้นอ่าทำไมคนแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลารักจะต้องสบายคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักจะต้องมีกินคนที่อัลลอฮฺตะอาลารักจะต้องไม่อดอยากปะนั้นอันคือถ้าหากว่าดุนยาเป็นสถานที่แห่งการตอบแทนนี้ดุนยาไม่ได้ไม่ใช่สถานที่แห่งการตอบแทนอ่าเลยสิ่งเหล่านั้นนั้นมันประสบกับบรรดาพวกเขาปะนั้น ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิมวะอะลารออีซิฮิมอัลอาซอมิซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะอะฮลิบัยติฮิอัจมะอีน ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิม อันคือ คอบาริยะห์ ลัฟซอนอันนั้นนะประโยคนั้นคอบัตความหมายของมัน ดุอาไปนั้นศ็อลอัลลอฮุมมะศ็อลลีอ่าไปนั้น วะซัลลิมอะลัยฮิมไปนั้น หมายศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิม อะลัยฮิมคืออะลัรรุซุลี วะอะลารออีซิฮิม อัลอาซอมและกา ต่อหัวนาวนาหัวนาของพวกเขาหัวนาของบรรดารอซูลอะลัยฮิมคืออะลัรรุซูลีอันนั้น อาลารออีวะอาลารออีซิฮิมอะตบไปที่อะลัยฮิมอาลารออีซิอาลารออีซิฮิมคือหัวนาของบรรดารอซูลคือท่านนบีมุฮัมมัดของอัลอาซอมี เทสูงทรงอาที่มีเกียรติปนันที่มีเกียรติที่ยิ่งใหญ่ ใคร บาดาลมาจากรออีซิฮิมซัยยิดินามุฮัมมัดคือนบีมุฮัมมัดของเรา วะอาลาอาลีฮิอาลีมุฮัมมัดนะวะอัศฮาบิฮิอัศฮาบิมุฮัมมัดวะอะฮลีบัยติฮิอะฮลีบัยติมุฮัมมัดอัจมาอีน ต่อไปนะวะกัดตัมมัตอัลคัมซูนะอะกีดะตันบิอะดิลละติฮาอัชชะรีอะอัชชะรีฟะตี และ ได้ครบสมบูรณ์แล้วอะไรว่าได้สมบูรณ์แล้วคือได้ครบสมบูรณ์แล้วห้าสิบหลักการศรัทธาคอมซูนาอากีดะตันห้าสิบหลักการศรัทธาบีอาดิลละติฮาอัชชะรีฟะตี พร้อมอ่าบาด้วยกับคำว่ามาอานะบีอาดิลละติฮาคือไอ้มาอาดิลละติฮาพร้อมกับหลักฐานของมันฮ่าฮ่านะลบไปที่อิชคอมซีนาอากีดะตันพร้อมกับหลักฐานของมันอัชชะรีฟะตีอ่า ที่มีเกียรติปะนั้น ต่อไปนะวะลินัซกุรวันนัซกุรละกะชัยอันมิมมายะญิบุอิอติกาดุฮูมินัลอุมูริอัลลตีอะดิลละตุฮาซัมอียะตุน ต่อไปเรานั้นจงกล่าวให้กับท่าน สิ่งหนึ่ง อ่าชัยอันเป็นมัฟอูล มิมมายะญิบุอิอติกาดูฮูจากสิ่งที่ว่าจำเป็นวาญิบจะต้องศรัทธาจะต้องอิอติกอดต่อสิ่งนั้นอิอติกอดูฮูอิอติกอดูมานะ อะไรบายานให้กับมามายะญิบุอิอติกอดูฮูมินัลอุมูรีจากสิ่งต่างๆอัลลตีอาดิลละตุฮาฮาเนี่ยเราไปที่อัลลตีซึ่งหลักฐานของมันนั้นหลักฐานของสิ่งนั้นซัมอียะตุนก็เรียกว่าเป็นหลักฐานซัมอียะแบบในการฟัง หลักฐานของมันคือจะต้องฟังมาไปนั่นในด้านการฟัง วาญิบวาญิบเราจะต้องอิอติกอดเราจะต้องยึดมั่นถึงหลักฐานนั้นก็เรียกว่าหลักฐานประเภทซัมอียะ ซัมอียะก็เรียกว่าประเภทในด้านการฟัง วะอะลัมฟะลัมนะอันนะฮูยะญิบุลอีมานุบิอันนะลินบียินาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮาวดัน อ่านี่จงทราบไว้เถิดจงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงแต่ไม่รู้ชานะวาญิบ จะต้องอีมานวาญิบจะต้องศรัทธาว่ายาญิบูอัลอีมานุเป็นฝ่ายนะ อันนะฮูนั่นดอมีรุชะ ศรัทธาว่าบือบีอันนาลีนบียีนาแท้จริงศรัทธาว่าแท้จริง ลีนบียีนานั้นคอบามุกัดดัม ของอินนาฮาวดอนนั้นเป็นอิสมมุอัครของอินนา แท้จริงแล้วสำหรับท่านนบีของเราคือสำหรับท่านนบีมุฮัมมัดของเรานั้นฮาวดอน มีฮาวดอนคือก็เรียกว่ามีอ่างเก็บน้ำอันนั้น บ่อน้ำมีอ่างเก็บน้ำ นั่นคือสิ่งที่วาญิบเราจะต้องอีมานเราจะต้องศรัทธา ฮาวดอนเป็นอิสมมุอัครของอินนานะลีนบียีนะเป็นคอบามุกัดดัม อันคือสิ่งที่วาญิบเราจะต้องศรัทธาเราจะต้องเราจะต้องอีมาน วัลญะฮลูบิกาวนิฮิบะดัสซิรอตเอากับละฮูกับลัสซิรอติลายะดุรุ และการไม่รู้ว่า อัลญะฮลูการไม่รู้ บิกาวนิฮิบิกาวนิลฮาวดี ว่า ฮาวดีนั้นอ่างนั้น อ่านั่นหมายบ่อน้ำนั้น มันอยู่บะดัสซิรอตหลังจากซิรอตหลังจากข้ามสะพานซิรอตไปแล้ว เอากับละฮูเอากับละซิรอตีหรือว่าอยู่ก่อนที่จะขึ้นสะพานก่อนที่จะข้ามสะพานซิรอต อันนั้นเราไม่รู้ตรงนั้นเราอีมานเราศรัทธาว่านบีนั้นมีเฮา นบีของเรานั้นมีเฮามีบ่อน้ำใช่ไหมอ่าถึงเราไม่รู้ว่าบ่อน้ำนั้นอยู่หลังจากผ่านสะพานซิรอดไปแล้วหรือว่าอยู่ก่อนที่จะข้ามสะพานซิรอด การเทว่าเราไม่รู้ตรงนั้นไม่รู้ว่าอยู่ก่อนหรือว่าอยู่หลังซิรอดนั้นลายาดุรู ไม่ได้เกิดผลไม่ได้เกิดโทษอะไรเลยลายาดุรูฟาเอนของลายาดุรูเราไปแต่อัลยะฮลูนะอัลยะฮลูฟาเอนฮัวเราไปแต่อัลยะฮลูนะการที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ก่อนซิรอดหรือว่าหลังจากซิรอดนั่นคือไม่ได้ส่งผลอะไรแต่วาญิบที่เราจะต้องศรัทธาคือ ลีนบียีนาฮาวดอนอันนั้นเองเพราะนั้นมันอยู่ตรงไหนอยู่ก่อนซิรอดหรือว่าอยู่หลังซิรอดอันนั้นคือไม่ได้ส่งผลอะไรอันนั้น ตาริดูฮุลคอลาอิกูยามัลกิยามะ ตาริดูฮูฮูนะตาริดูวารดายาริดูตาริดูเป็นมุดอรนะฮูนะรับไปที่อัลฮาวดอ อัลคอลาอิกูอ่าคือมัคลูกมนุษย์นั่นมัคลูกนั้น จะมายังมัน ตาริดูฮูจะมายังมันจะมายังเฮานั้น ยามันกิยามะในวันกิยามะ ในวันกิยามะ วะฮุวะไกรุลกอซารียกเว้นนะไม่มียกเว้นเหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคนได้ที่ได้ดื่มน้ำจากบ่อน้ำของท่านนบีที่พระนั้นยกเว้น ใช่ไหมยกเว้นคนที่ว่าซอลิม อ่า วะฮุวะฆอยรุลเกาซารีฮุวะฮุวะแล้วเป็นอัลฮาวด์บ่อน้ำนั้นนั้นฆอยรุลเกาซัรไม่ใช่บ่อน้ำเกาซัรติ อัลลซีฮุวะนะฮรุนฟิลญันนะฮ์เกาซัรซิฟัตให้กับอัลเกาซัรซึ่งเกาซัรนั่นคือ ลำคลองหนึ่งในสวนสวรรค์อันนี้คือเฮาดอนบ่อน้ำตรงนี้ สำหรับท่านนบีนี้ไม่ใช่บ่อน้ำเกาซัรตินะ ในในข้างล่างก็บอกลากิลอัลมาอูยุซับบุฟีฮิมินซาลิกัลกอซัตแต่ว่าน้ำในบ่อนั้นคือมาจากบ่อน้ำกอซัตนั่นแหละ ข้างล่างในข้างในในชาระก็จะบอกกัน ต่อไปนะวะมิมมายะญิบุอิอติกาดุฮุอันนะฮูยัชฟะอู ยะมัลกิยามะติฟีฟัศลิลกอฎออีฮีนะตะกิฟุนนาสุ วะยะตะมันนานัลอินซิราฟะวะลาลินนารี ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่วาญิบจะต้องอิอติกอดจะต้องยึดมันกับมันกันคือคำว่ามุกัดดัมนั่นนะ ผ่านมาทุกๆที่แล้วนั้น ยาญิบุฟิอลมุฎอรินะอิอติกาดุฮุอิอติกาดุมาส่วนหนึ่งจากสิ่งที่วาญิบจะต้องยึดมันกับมันกันนั้น ต่อสิ่งนั้นกันนั้นคืออันนะฮูมุบตะดะมุอัคครนะดอมีรุชะ อันนะฮู อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮูนั่นเราเป็นอันนบีกันนบีของเรานบีมุฮัมมัดของเรานั้นยัชฟะอูนบีจะให้การชะฟาอะตจะให้การช่วยเหลือในวันกิยามะห์ฟีฟัศลิลกอฎออี ในการตัดสินชี้ขาด ในการตัดสินชี้ขาด ฟีฮีนาตากีฟุนนาสในขณะที่ว่าผู้คนนั้นกำลังหยุดอยู่ ไม่รู้อีไปไหนไปนั่น ในมาชาติไปนั่นนะ ไม่รู้อีไปไหน อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ตัดสินไม่ได้ตัดสินไม่ได้ชี้ขาดให้ ไม่ได้ตัดสินให้ว่าใครเป็นคือ ก็หยุดไม่รู้อีไปไหนไปนู่นก็ว่าในหะดีษจะว่าไปหาท่านนบีนู่นไปหาท่านนบีนี่ไปหาท่านนบีนั้นไปหาท่านนบีนี่ทุกคนไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ไม่สามารถที่จะชะฟาอะตได้สุดท้ายแล้วจะต้องไปไปหาท่านนบีและกันนบีนั้นชะฟาอะตช่วยเหลือนั่นคือการชะฟาอะตตรงนี้ ฮีนะตะกิฟุนนัสวะยะตะมันนานันวะยะตะมันนานันนั่นอิงซิราฟาและพวกเขานั้นมีความหวังที่จะไป ให้ออกไปจากตรงนี้ให้ไปจากตรงนี้ ในมาชาตินะ วะลาลินนารีวะลากานัลอิงซิราฟูลินนาลินนารีนะวะลาลินนารีคือไอ้วะลาอิงซิราฟูลินนาถึงแม้ว่าการไปนั้นไปยังนรกก็ตามลำบาก เหนื่อยแออัดนั่นแล้วลำบากนั่นแล้วอ่าไม่รู้อีบันพือแล้วบันนั้นยอมแล้วไปนรกก็ยอมแล้วบันนั้นอ่าในวันนั้น ฟายัชฟะอูฟีอิงซิรอฟีฮิมินัลเมากิฟีดังนั้นฟาอินยัชฟะลับไปเตนบียูนานะนบีของเราก็ได้ชะฟาอะต ขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นชะฟาอะตฟีอิงซิรอฟีฮิมอิงซิรอฟินนัส ในการ ไป อ่าเขาเรียกว่าอิงซิรอฟนี่คือหันหลังคือไปนั่นแหละในการเทวมนุษย์นั้นไปจากเมากิฟเขาเรียกว่าสถานที่เทวหยุดอยู่ตรงนั้น อ่าไปถึงหยุดอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ตรงนั้นตั้งเพนไปนั้น คนทั้งหมดหยุดอยู่ตรงนั้นตั้งเพนอ่าไม่รู้อีทำผือไม่รู้อีไปไหนไม่รู้อะไรต่อเลยไปนั่นอ่าใช่ไหม อันนั้นนบีชะฟาอะตนบีช่วยเหลืออ่าไปนั้นวะฮาดิฮิชชะฟาอะตุอันนี้คือที่เราได้ยินมาอ่าประจำนั่นคือชะฟาอะตตอนนั้นคือชะฟาอะต ที่เป็นการชะฟาอะตของท่านนบีมุฮัมมัดเราคนเดียวเท่านั้นคนอื่นชะฟาอะตไม่ได้ชะฟาอะตนั่นนะอ่าก็เรียกว่าชะฟาอะตแต่ว่า คอสเฉพาะท่านนบี วะฮาดิฮิชชะฟาอะตุและการชะฟาอะตนี้การช่วยเหลือนี้นี่ การช่วยเหลือนี้ การช่วยเหลือในวันนั้น ในหะดีษใช่ไหมเราได้ยินมาปะนั้น มุคตัสซะตุนบิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเจาะจงหรือว่าจำเพาะกับท่านนบีเจาะจงกับท่านนบีคนเดียวเท่านั้นคือท่านนบีคนเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะชะฟาอะตได้ในวันนั้นช่วยเหลือได้ในวันนั้น มุกตัสซุนเป็นคำว่านะมุกตัสซุนบิฮิคือบีนบียีนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อไปนะ วะมิมมายาญิบุอิอติกาดูฮู ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่วาญิบจะต้องอิอติกอดจะต้องยึดมั่นต่อมันกับมันกับสิ่งนั้นอิอติกาดูฮูอิอติกาดูมา อิอติกาดูเป็นฝ่ายของยาญิบูนะ อันนัลวุกูอะฟิลกะบาอิริฆอยรัลกุฟรีแท้จริงแล้ว การตกลงไปในบาปใหญ่ที่ไม่ใช่การกูฟรนะ อันนัลวุกูอะฟิลกะบาอิริแท้จริงแล้วการตกลงไปในบาปใหญ่คือการกระทำบาปใหญ่ฆอยรัลกุฟรี ที่ไม่ใช่การกูฟร ไม่ใช่การตกศาสนานะ ทำบาปใหญ่ ทำบาปใหญ่ที่ไม่ใช่การกูฟร คอบาของอันนานะลายูจิบุลกุฟรอฟาอิลของยูจิบฮุวะลบไปที่อัลวุกูฟิลกะบาอิรฆอยรัลกุฟรี การตกลงไปทำบาปใหญ่ที่ไม่ใช่การกูฟรนั้นไม่ทำให้เป็นกูฟรไม่วาญิบจะต้องกูฟรคือไม่เป็นกูฟรไม่ตกไม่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 ตกศาสนาไปนะไม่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 เป็นกาเฟรอะไรคือไม่เป็นกาเฟร ลายูจิบเอายาบายูจิบุ ไม่ทำให้หรือว่าไม่นำไปสู่การเป็นกูฟร อ่าประมาณนั้น ก็เรียกว่าอาซีปะนั้นนะไหมคนที่ว่าทำบาปหรอกอ่ายังเป็นมุมินยังเป็นยังเป็นมุสลิมอยู่เลยมุมินอยู่เลยก็เรียกว่า คนที่ว่าอีมานมุมินอยู่เลยแต่ว่าทำบาปอ่ามุมินแต่ว่าทำบาปไม่ใช่ว่าเป็นกาเฟรคือเป็นมุมินอยู่เลยแต่ว่าเขาทำบาปอ่าเขาทรยศต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเขาทำความผิดเขาทำสิ่งที่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาห้ามหรอกนะอ่าไม่ใช่ว่าคนทำบาปใหญ่กาเฟรนะไม่ใช่มุมินไม่ใช่คนที่ทำบาปใหญ่นั้น ที่ไม่ใช่การกูฟรอ่าไม่ใช่ว่าการชิริกมันนั้นไม่ใช่การชิริก ยังคงเป็นมุมินอยู่เลยไม่ใช่กาเฟรที่ ทำเพื่อกันนั้นวะตะญิบุตเตาบะตุฮาลันวาญิบจะต้องเตาบัตทันทีเลยคนที่ทำความผิดนั้นวาญิบจะต้องเตาบัตทันทีเลย มีนัซซัมบีจากความผิดนะเตาบัตจากความผิดวะเลาซอกีเราะตันวะเลากานัซซัมบูซอกีเราะตันถึงแม้ว่าความผิดนั้น บาปนั้นอามินัซซัมบีจากบาปนั้นจากความผิดจากบาปนั้นถึงแม้ว่าบาปนั้นความผิดนั้นจะเป็นบาปหรือว่าความผิดเทวะเล็กก็ตามทำเลวาญิบจะต้องเตาบัตทันที อ่าวาญิบจะต้องเตาบัตทันที อะลัลมุอ์ตะมะดีฟีฮา ตามทัศนะที่มุอ์ตะมัดฟีฮาคือฟิสซอกีเราะห์มันนั่น อ่าตามทัศนะที่มุอ์ตะมัดอ่าคือบาปเล็กนะนะบาปเล็กนั่นคือบาปใหญ่นั่นแน่นอนอยู่แล้ววาญิบจะต้องตอบัต ใช่ไหมบาปใหญ่นั่นแน่นอนอยู่แล้ววาญิบจะต้องตอบัตถึงบาปเล็กนั้นมีการขัดแย้งกันว่าวาญิบจะต้องตอบัตไหมทำบาปเล็กทัศนะที่มุอ์ตะมัดบอกว่าวาญิบจะต้องตอบัตเหมือนกัน อะลัลมุอ์ตะมะดีฟีฮาฟีฮาคือฟิสซอกีเราะติ ทำบาปใหญ่วาญิบจะต้องตอบัต แน่นอนอยู่แล้วนั้นจึงทำบาปเล็กนั้นนะอาจารย์มาจากอิบารัตตรงนี้ทำบาปเล็กนั้นขัดแย้งกันว่าวาญิบจะต้องตอบัตหรือไม่ทัศนะที่มุอ์ตะมัดทำบาปเล็กนั้นวาญิบจะต้องตอบัตเหมือนกัน วะลาตันตะกีดุตเตาบะตุบิเอาดิฮิอิลัซซัมบี และ การเตาบัตสมมติว่าทำความผิดแล้วถึงเตาบัตแล้วแบบนั้นการเตาบัตนั้น ไม่ ไม่มูคาก็เรียกว่าไม่เสียอ่าแบบนั้นวะลาตันตะกีดุตเตาบะตุการเตาบัตนั้นไม่เสียการเตาบัตนั้นไม่มูคา ไม่เสีย ด้วยกับสาเหตุบิเอาดีฮิอิลัซซัมบี เอาดีฮิเอาดิตตาอิบเรียกแบบนั้นเอาดีฮิคือเอาดีอัตตาอิบี ด้วยกับสาเหตุคนที่เตาบัตนั้นกลับไปทำความผิดนั้นแล้ว ทำความผิดหนึ่งแล้ว ทำความผิดนี้แล้วปะนั้น ถึงเตาบัตเรียบร้อยแล้วเตาบัตเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นลบไปทำความผิดนั้นแล้วแสดงว่าการเตาบัตของเขานั้นไม่ได้เสียถึงทำเพื่อเรา เตาบัตไม่ลาวปะนั้นเตาบัตลาวบัลยาญิบูลิฮาดัดดัมบีเตาบะตุนยะดีดะตุนแต่ว่าไม่ใช่เสียนะ ทำความผิดคนแรกเตาบัตแล้วถึงทำไม่ลาวคนที่สองอ่าเตาบัตคนแรกนั้นมันไม่เสียมันไม่โมฆะอ่าถึงทำเบอร์กันนั้นวาญิบจะต้องเตาบัตไม่อีกทีนึงแล้วยาญิบูลิฮาดัดดัมบีวาญิบสำหรับความผิดนี้สำหรับบาปนี้ทำหนที่สองนั้นเตาบะตุนยาดีดะตุนเตาบัตไม่ลาวอ่าเตาบัตไม่ลาวกันนะอ่าทำความผิดก็เตาบัตทำความผิดก็เตาบัตทำความผิดก็เตาบัตกันนะ ويجب على الشخص أن يجتنب الكبر والحسد والغيبة لقوله عليه الصلاة والسلام إن لأبواب السماء حجابا يردون أعمال أهل الكبر والحسد والغيبة والله أعلم.